บ้านหนังสือชุมชนบ้านแหลมยางหมู่ที่ หก ตำบลเกาะยาวน้อย อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะยาว สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา ขอนำเสนอข้อมูลการประกวดบ้านหนังสือชุมชนดีเด่น สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา ข้อมูลทั่วไปของบ้านหนังสือชุมชน บ้านหนังสือชุมชนบ้านแหลมยางหมู่ที่ หก ตำบลเกาะยาวน้อย อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา สถานที่ตั้งบ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับเจ็ด หมู่ที่ หก ตำบลเกาะยาวน้อย อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ สี่ ห้า สี่ หก เจ็ด เจ็ด ชื่ออาสาสมัครเจ้าของบ้าน นางสาว สศิธร กล้าสมุทร ระยะเวลาในการดำเนินงานของบ้านหนังสือชุมชน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมระยะเวลา เจ็ด ปี ครูผู้รับผิดชอบ นางสาววิลาวัญชลหัส ครูกศน.ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเกาะยาวน้อย มุมให้บริการและกิจกรรม มีการจัดนิทรรศการมุมความรู้ในเรื่องต่างๆ อาทิ เช่น ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด กิจกรรม To be Number One วันสำคัญต่างๆ สุภาษิตสำนวนไทย หนังสือพิมพ์ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่ในการจัดกิจกรรมขององค์กรนักศึกษาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเกาะยาวน้อย การจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเกาะยาวน้อย ซึ่งการจัดกิจกรรมต่างๆล้วนแต่ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากเจ้าของบ้านหนังสือและภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ทั้งนี้ในส่วนของบ้านหนังสือชุมชนยังให้บริการอินเทอร์เน็ตและน้ำดื่มฟรีสำหรับผู้ที่มาใช้บริการ และบ้านหนังสือชุมชนยังมีการจัดทำแบบประเมินความพึงพอใจเกี่ยวกับการใช้บริการให้แก่ผู้ที่มาเข้าใช้บริการประเมินเพื่อนำข้อมูลผลการประเมินที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาบ้านหนังสือชุมชนให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้บริการ